สวัสดีครับ วันนี้อยู่ที่ร้าน JSPRO นะครับ ตอนนี้ผมอยู่กับรถรุ่นนี้เลยครับผม NISSAN SERENA C28 ครับ คันนี้ได้เข้ามาอัปเกรดเป็นตัวระบบฝาท้ายไฟฟ้าพร้อมตัว Kick Sensor ครับผม อยากรู้ว่ามีฟังก์ชันการใช้งานยังไงบ้างตามมาดูกันเลยครับ มาเริ่มจากฝั่งด้านหน้าคนขับก่อนเลยนะครับ จะเป็นสวิตช์สั่งใช้งานเปิดปิดครับผม จะเป็นสวิตช์แบบนี้เลยครับ แล้วฝาท้ายก็จะทำงานอัตโนมัติแบบนี้เลยนะครับและงานติดตั้งของที่ร้านเรานะครับ ติดตั้งโดยพี่ช่างมืออาชีพครับ รับรองครับผมจะได้งานสวยๆเนียบๆแบบนี้ไปเลยนะครับ และยังมีสวิตช์สั่งปิดครับผม ฝาท้ายของเรานะครับ ยังมีระบบ safety กันหนีบอีกด้วยนะครับ รับรองครับผมใช้งานไปปลอดภัยหายห่วงแน่นอนครับ และมาที่ฟังก์ชันต่อไปครับ กดสั่งงานจากตัวรีโมทรถครับผม กด 3 ครั้งที่ปุ่มคลายล็อกแบบนี้เลยนะครับ และตัวระบบกรอนของที่ร้านนะครับ จะเป็นตัวระบบกรอนดูดครับ ฝาท้ายก็จะดูดเข้าไปนิ่มๆแบบนี้เลยครับ นี่และสามารถเปิดได้จากตัวเปิดเดิมครับ เพียงแค่กดครับผมแล้วก็ปล่อยมือได้เลยครับ ไม่ต้องออกแรงยกให้หนักมืออีกแล้วนะครับผม นี่ครับ และมาที่ฟังก์ชันต่อไปครับ จะเป็นตัวฟังก์ชัน Kick Sensor นะครับ สามารถสั่งใช้งานได้ทั้งเตะเปิดแล้วก็เตะปิดเลยนะครับ และเซ็นเซอร์ของที่ร้านเรานะครับ จับแม่นยำมากๆเลยครับผมและหากใครนะครับที่สนใจติดตั้งระบบฝาท้ายไฟฟ้าพร้อมระบบ Kick Sensor แบบนี้ครับ สามารถติดต่อได้ที่ร้าน JSPRO เลยนะครับ ยินดีดูแลและให้บริการทุกท่านเลยครับผม ส่วนผมวันนี้ขอลาไปก่อนครับ ขอบคุณครับ